สวัสดีค่ะตำแหน่งต่อไปตำแหน่งที่11ลาภะ ชีวิตการแต่งงานใช่ไหมก็ แฟนของคุณใช่ปะก็ ได้ดึงมือที่สามบุคคลที่สามเข้ามาในชีวิตการแต่งงานนะรักสามเศร้าคุณก็ เลยขอเลือกเส้นทางของคุณเองนะไปสู้งานสู้การของคุณนะสู้การสู้งานของคุณเพียงลำพัง ใช่ไหม เสื้อเขียวนี้เป็นคุณเหรอคะที่เป็นบุคคลในครอบครัวเป็นคุณเหรอคะ ใช่เป็นคุณนั่นแหละ ที่มือที่สามพยายามที่แบบ จะทำเสน่ห์ทำเวทมนต์ ให้แฟนคุณหลงไหลคลั่งไคล้ ใช่เขาทำให้แบบแฟนของคุณหลงไหลคลั่งไคล้ คือ ไม่หนีเขาไปไหนนะคือแบบ ให้คลั่งรักเขาอะนะ อันนี้คุณใช่ไหมเป็นบุคคลในครอบครัว เป็นใครไม่รู้นะ นี่นะเป็นใครไม่รู้นะบุคคลเนี้ย เป็นใครครับผมเป็น ผี โทษทีไม่ แต่คือเป็นใครไม่รู้นะเราไม่รู้ว่าเป็นมนุษย์ หรือเป็น ผีเราไม่รู้นะแต่ว่าเป็นวิญญาณเราไม่รู้นะแต่ว่าไพ่ท่านพ่อ ท่านพญายมพ่อ ท่านท้าวเวสสุวรรณพ่อพญายม ขึ้นมา พยมทูตไพ่ท่านพ่อยมทูตขึ้นมาหรือพ่อพญายมอ่ะพ่อพญามัจจุราชขึ้นมา คือ สิ่งเหล่านี้ละก็คือ ให้จบ ให้จบให้จบซะให้จบ ทำมือที่สามทำอะไรก็แล้วแต่ก็คือให้จบให้หยุด นั่นแหละให้หยุด ให้หยุดซะ โชคลาภ จะมีใคร เราคิดว่ามือที่สามนะ เขาน่าจะน่าอยากได้มรดกของคุณไม่ต้องน่าจะหรอกอยากได้เขาอยากได้มรดกของคุณอันนี้เป็นไปได้ว่าเป็นมรดกก็ได้ที่เขาอยากได้นะโชคลาภนะเป็นมรดกตกทอด ที่ เป็นของบุคคลในครอบครัวที่เสียชีวิตไปแล้วนะที่ เป็นมรดก ส่วนที่คุณจะต้องได้นะ แต่ว่ามือที่สามเขาอยากได้ สุดท้ายก็คือ มือที่สามเหรอ มันเขาทำแบบจะให้แบบ ทำให้แฟนของคุณคือแบบ หลงไหลคลั่งไคล้อะไรเงี้ยถอนตัวไม่ขึ้นนะ หรืออาจจะเป็น วิญญาณเหรอคะ ปู่ฤาษีส่องละ ท่านปู่ฤาษีส่อง เป็นใครอ่ะ ท่านปู่ฤาษีท่านส่องอยู่ เราคิดว่าอาจจะเป็น ใครอ่ะปู่จ๋าใครอ่ะครับเสื้อดำ มือที่สาม มือที่สามถ้าไม่หยุด ถ้าเขาอยากให้คุณเสียชีวิตใช่ไหม แต่จะเป็นเขาเองที่เขาจะเสียชีวิต เขาอยากได้มรดกของคุณแต่มรดกที่เขาจะได้ก็คือความตาย นะ เชื่อได้ มรดกของเขาก็คือความตายครับผม ที่เขาอยากให้คุณตายนะแต่คุณไม่ตายครับเขา คุณไม่ตายครับผมเขาน่าจะตายนั่นแหละคือโชคลาภของเขาอ่ะ ความโลภเนาะ เนี่ยท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาอีกแล้วนี่นะ นี่นะถ้าไม่หยุดนะนี่นะ ยังไงก็เหลือแต่วิญญาณนะมือที่สามนะจะบอกให้นะถ้าไปทำอะไรแบบ อยากได้ของเขานะแล้วไปทำอะไรก็คือแบบทำให้แบบ เขาตายนะแต่อยากได้ของเขานะ โอ้ยมึงก็ได้นะเฮ้ยอะไรของมึงวะเนี่ย ทำไมอยากได้ขนาดนั้นเลยเหรอฮะ ทำไมไม่เดินมาแล้วแบบ ขอดีๆอะไรเงี้ยทำไมต้องแบบไปทำคุณไสยเวทมนต์อะไรแบบ เพื่อที่จะอยากได้มรดกของเขาสมบัติของเขาอยากได้ คนรักของเขาอยากได้ดวงชะตาของเขาอยากให้เขาตาย อยากได้คู่ครองของเขามาเป็นของตัวเอง ต้องทำคุณไสยเวทมนต์ดำ คือ อะไรอ่ะเป็นอะไรของคุณคะคุณมือที่สามคุณเป็นอะไรคะ คุณเป็นอะไรคะคุณ ฮะ อุ้ยหมดคำสิว่าเฮ้ยใครก็ได้ถามเขาทีนะถามมือที่สามให้หน่อยว่า มึงเป็นอะไร มึงเป็น อะไร นั่นแหละไม่รู้ ก็ นี่ไง ก็คือ เขาอาจจะเป็นคนลำบากนะใช่ไหมลำบากต้องใช้แรงในการทำงานอะไรพวกเนี้ย ต้องบากบั่นใช้แรงในการทำงาน ก็อยากสบายไงเผื่อแบบ ทางลัดไงเออแบบอยากสบายทางลัดอะไรเงี้ยเออไม่อยากลำบาก เออ ไม่อยากสู้การสู้งานคือมันเหนื่อยไง คืออยากสบายอ่ะ มีอะไรปะ ขออีกใบหนึ่ง ก็เลยแบบต้องใช้แบบ black magic เข้ามาช่วยอะไรเงี้ยนะเออต้องใช้ black magic trick อะไรเงี้ย black เออนั่นแหละ กูละเหนื่อยกับมือที่สาม เออหยุดเออนี่นะท่านออกมาเตือนแล้วนะไม่หยุดนะมึงตายนะจะบอกให้ ไม่ได้พูดเล่นนะ คำไปเลยคำให้แบบ คำไปเลยให้สะใจมึงเตรียมดูเตรียมตัวถ้ามึงไม่หยุดมึงอะตายอีมือที่สามไม่ได้ว่าใครเรื่องอันนี้ใครเล่าเรื่องของเขานะ เฮ้ยอะไรของฉันเนี่ย ฉันทำอะไรลงไป โอเคต่อไปก็เป็น ยังไม่หมดนี่วะ เหลืออยู่ เฮ้ยเหลืออยู่ ตำแหน่งต่อไปเป็นตำแหน่งที่ สุดท้ายใช่ไหม12บทที่12แล้วโทษทีเรานึกว่าหมดแล้ว ต่อไปเป็นตำแหน่งที่12มาดูว่าเกิดอะไรขึ้นมาดู ใช่อันนี้ปะ แต่ว่าใช่นะ